ดึงออกมาเลย
โอ้
บาร์บี้ บาร์บี้เซ็ตอะไรก็บาร์บี้เซ็ตบาร์บี้เซ็ต
ไม่ เฮ้ยบาร์บี้เซต
มันไม่ใช่กาวมันเป็นคือบาร์บี้เซ็ต
บาร์บี้ เอาเหรอบาร์บี้เซตเหรอแล้วมันเล่นยังไงเนี่ยลิน
โอ้โอ้
มันไม่ใช่กาว
ยืนแล้วนะคะ
เอามันไม่ใช่กาวเหรอ สวัสดีนะครับทุกๆคน นี่วันนี้นะฮะเราอยู่กับของเล่นชิ้นใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งของเล่นนี้นะครับ น้องลินนี่แบบ อยากได้นะครับอยากได้มากเลยนะครับแต่ว่า จริงๆของมาส่งมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับแต่ก็เก็บไว้นะครับยังไม่ได้ให้น้องลินเขาเล่นนะครับ รอไว้เซอร์ไพรส์นะครับพร้อมกันกับน้องๆนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า นี่ของเล่นนะครับที่คุณแม่กับคุณพ่อสั่งมาให้นะครับ มันจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาน้องลินเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนเขาอาบน้ำนะครับอยู่ในห้องน้ำนะครับ นี่นะครับแพ็กเกจของก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะฮะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับอ่าน้องๆลองทายกันมาได้นะครับว่า เอ๊ะมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวบอกใบ้ไว้ก่อนนะครับเห็นว่านะครับจะต้องใส่น้ำด้วยนะครับอ่าถึงจะเล่นได้นะมันจะต้องใส่น้ำด้วยนะ นะครับอ่า เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับตอนที่น้องลินอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแล้วเรามาแกะกล่องนี้พร้อมๆกันนะครับ โอเคครับในระหว่างนะครับที่เราเขาอาบน้ำนะครับได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหมครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไป เตรียมน้ำรอนะครับ พอเห็นว่านะฮะจะต้องใช้ น้ำด้วยนะครับ นี้นะครับเดี๋ยวไปรอนะครับ ใช้น้ำนะฮะกรอกน้ำรอไว้นะครับ เผื่อน้องลินนะฮะ เล่นได้ก็จะ คาดการไว้สักเต็มแก้วแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอต่อนะครับรอต่อนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับน้องลินก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเป็นไงน้องลินสวยไหมเนี่ย
สวย
อ้าวโหสวยครับแป้งขาวโบ๊ะเลยใช่ไหม ไหนนี่น้องลิน เนี่ยอันนี้น้องลินคิดว่าเป็นอะไร นะ อันนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมๆเนี่ยน้องลิน น้องลินคิดว่ามันเป็นอะไรเนี่ย
สีขาว
ฮะ ผมบอกสีขาวพ่อไม่ได้ถามว่าเป็นสีอะไรพ่อถามว่าข้างในมันเป็นอะไรพ่อนัดบอกไว้อ่ะลินถือหน่อย อ่ะลินคิดว่ามันเป็นอะไรข้างในอ่ะ
ฟังเสียงก่อน
ลองฟังนี่ครับน้องลินจะลองฟังเสียงก่อนนะครับ
กาวหรือเปล่า
กาวเหรอ
กาวหรือเปล่านะ
เออมันเป็นกาวของคุณแม่หรือเปล่านะ
เหลือกาวเหลือของเล่น
เออ
ไหนเล่น
เป็นของเล่นได้ยังไงอ่ะ
ลองจับจับดูซิมันเป็นแบบไหนเนี่ย
เออมันเป็นนุ่มๆนะเนี่ยมันต้องใส่น้ำด้วยอะลินมันคืออะไรอ่ะ
มันแข็งหรือมันนุ่ม
นุ่ม
มันนุ่มเหรอคะ โอ้มันมีนุ่มๆด้วยเหรอ เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้แกะกันไหม
<laughs> แกะกันเลยไหมไหนลองเขย่าเขย่าที่ลิ้นเขย่าได้ยินเสียงอะไรไหม มีเสียงไหม มี
มันเป็นอะไรเนี่ย
มีเสียงอันนี้ใช่ไหม
มืด
มืดเหรอคะ
ไม่รู้เลยเหรอมันคืออะไรอะลิน
เออมันสว่าง
<laughs> ปะลินล้วงแล้วโอ้ระวังนะระวังนะ
แกะ
อ่าน้องลินลองแกะดูซิว่ามันคืออะไร
แกะแกะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
มันคืออะไรกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อุ้ยมันคืออะไรกันนะไหนน้องลินเอาออกมาดิ อุ้ย
ตื่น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 
ตัว
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ เอา
บาร์บี้นั่นเหรอ
ฮะ
มันคืออะไรคะ
ใช่ของเล่นไหม
ไม่รู้อ่ะสิลินว่ามันคืออะไรล่ะเนี่ย
อยากดูสิ นี่มันมีหัวบาร์บี้
เอ้ยมันมีหัวบาร์บี้เหรอ
ใช่
โอ้
แล้วก็มันมีรองแล้ว
โอ้ กล่องมันมีอะไรมั่งเนี่ย
โอ้
กอบแก็บกอบแก็บ ในที่สุด
แล้วก็มันมี
ในที่สุดก็
แล้วก็
เรียบร้อ
แกะดูไหม
ย
อุ้ย
กล่องเป็นรูปอะไรเนี่ยลิน
อยากดูนะฮะตอนนี้กำลังอยากดูนะครับเดี๋ยวดูดิโอ้โหฉีกขาดแล้ว ขาดแล้ว มัน
บาร์บี้
สามปีขึ้นไปนะคะสามปีขึ้นไป
ใช่เหรอ
ดึงออกมาเลย
โอ
บาร์บี้
้
บาร์บี้เซ็ตอะไรก็บาร์บี้เซ็ตบาร์บี้เซ็ต
ทำไม เฮ้ยบาร์บี้เซต
มันไม่ใช่กาวมันเป็นคือบาร์บี้เซ็ต
บาร์บี้ เอาเหรอบาร์บี้เซตเหรอแล้วมันเล่นยังไงเนี่ยลิน
มันไม่ใช่กาว
ยืนแล้วนะคะ
เอามันไม่ใช่กาวเหรอ
ตอนนี้นั่งไม่ไหวแล้ว
เออ
อ่ะ
ทำยังไงต่อคะคุณลูก
อ่า
แล้วก็แกะ
แล้วก็แกะเหรอแม่เปิดฝานะลินเปิดฝาตรงนี้ดึงกันขึ้นปึ๊บ บึ้งว้าว
ว้า ว
ปึ๊บเราต้องหยิบอันนี้ออก
ว้าว
อบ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 โอ้ ของไหนลินระวังที่มีอะไรมั่ง
คืออะไรเนี่ย
มีกี่อย่างเนี่ยมีกี่อย่างเนี่ย โอ้
นี่อะไร
อันนั้นคือคู่มือ
คู่มือเหรอ
ใช่คู่มือว่า
อ๋อ
เราต้องทำ
มีอ๋อด้วยเหรอ
เขาบอกว่าบาร์บี้เซ็ต
เขาบอกว่าบาร์บี้เซตไหนมันมีกี่อันเนี่ยลินนับได้ไหมเนี่ย
มีกี่อัน
หนูอยากแกะอันนี้ก่อน
ลินนับ ลินนับนับให้พ่อนัดดูได้ไหมมันมีกี่อันน่ะ นับหน่อย
หนึ่งสองสามสี่
โอเคมีสี่อันนะดูดิมันเก่งมากเลยอันไหนอ่าลินอ่าลินเอาอันนี้ก่อนเหรอ
หนูอยาก หนูอยากแกะอันนี้ก่อน
อ่าลินจะแกะนะคะ
อ่าลินว่าอันนี้เป็นอะไรมันตัวใหญ่ๆเนี่ยลินว่ามันคืออะไรตัวเนี้ย
คน
คนเหรอ เป็นบาร์บี้เหรอ
เอ๊
ไหนดูดิ
บาร์บี้เซตเขาบอกว่าเปลี่ยนได้
เปียกได้ด้วยเอาแล้วมีตัวแล้วนะครับมีตัวแล้ว
อ่าวางไว้ก่อนอย่างที่หนึ่งวางไว้ก่อน
คน
ค่ะ
มีคนแล้วมีคนแล้วทำไงต่อทำไงต่อ
อ่าวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
แล้วก็จากนั้นอันนี้
จากน้ำมัน
จากนั้นอันนี้
จากนั้นอันนี้เดี๋ยว
อันที่สองนะคะ
คุณพ่อเล็งก่อน
มันเป็นคือบาร์บี้เซตมันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณพ่อ
มันเป็นคือบาร์บี้เซตมันไม่ใช่ก นะ
เอาไม่ใช่กาวเหรอ
มันมันคือบาร์บี้เซ็ต
เราหลอกน้องปีนว่าเป็นกาวนะเราเข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นกาวของคุณพ่อของคุณแม่นะครับ
มันไม่ใช่บาร์บี้เซ็ตมันเป็น
อ่ะลินคะ
ของผู้หญิง
อ๋อมันคือของผู้หญิง
หัว
หัวว้าวหัวอะไรหัวบาร์บี้เหรอ โอ้โห
ว้า
หมดยังหมดยัง
ว
แต่หนูไม่รู้นะอะไรหนูไม่รู้นะ
โอ้โห
อ๋อแก่ไหมล่ะแก่ไหม
หนูไม่รู้นี่นะ
ผมสวยด้วยนะคะผมสีอะไรเนี่ย
สีชมพูจ้ะ
อือหือ
ว้าวผมก็สีชมพูเหรอ
แล้วก็จะไป
แก่อีกไหมแก่อีกไหม ดูในดูในดู
รองเท้า
รองเท้า
โอ้รองเท้าว้าว
เท้าสีขาวมัน
เท้าสีอะไรอ่ะ
นี่ สีขาว
โอ้โหรองเท้าสีขาวเป็นรองเท้าแก้วนี่เอง
ให้บาร์บี้ให้บาร์บี้ใส่
จ้า เอาหมดยังหมดยัง
มา
ต่อไป
และชุดนี้คืออะไรเอ่ย
อ่าอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะคืออะไรเนี่ย
ว้าวปุ๊
อุ้ยใช่กระโปรงปะ
เสื้อ
ไหนอันไหนเป็นเสื้ออันไหนเป็นกระโปรง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
นี่น่าจะเสื้อหรือเปล่า
อันนี้ อืมน่าจะเป็นผ้ารองอะไรสักอย่างหรือว่าเสื้อ
ก็ต้องเป็นชุดบาร์บี้แหละ
เสื้อเหรอ
ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่มีชุดบาร์บี้ใช่ไหม
ใส่ยังไง <laughs> ใส่ยังไงเอ่ย
ไม่มีชุด
อ่าอ่าเอาไว้ก่อนละกัน
อ่ะ
ชุดมันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงแปะไง
นี่มีกระโปรง
อันนี้น่าจะแปะนะครับมันเป็นตีนตุ๊กแกนะ
ชุดมันอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ชุดอยู่ไหนอ่ะ
เอาลินมาลองประกอบบาร์บี้ดีกว่า ต้องดูคู่มือนะครับ
นี่
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเอาตุ๊กตาใส่ลงไปนี่นะตุ๊กตาใส่ลงไปเร็วเอาบาร์บี้ใส่ไป ใช่ค่ะเอาบาร์บี้ใส่ลงไป โอเค จากนั้นเทน้ำลงไป
ให้น้ำเนี่ยมา
ใช่ค่ะ เอาต่ำๆหน่อยนะ โอ้โหเห็นไหมคะเห็นอะไรไหมลินเห็นอะไรไหม
อุ้ย อุ้ยมันเป็นสีอะไรอะลินทำไมนะมันเป็นสีนั้นน่ะ
อ่ะแล้วก็ปิดฝาได้เลย
เอาต้องเติมไปอีกปะต้องเติมให้เต็มไหมเนี่ย
แล้วก็หนูเขย่า
ต้องเติมให้เต็มไม่ใช่เหรอ
อ่าเดี๋ยวลองให้ลูกเขย่าก่อนดูดิ
อุ้ย อ๋อ
ลินเขย่าลินเขย่าเร็ว
อุ้ยมันกลายเป็นอะไรไปแล้วลิน
ลินเขย่าเร็วโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวแม่ลองกันนะว่าหกไหมอ่าโอ้
อ้าวหกหกหก
หกนะคะหกนะคะปิดไม่สนิท ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ เราขาเสร็จยังถ้าขาเสร็จแล้วเราจะเอาหัวบ้าง
โอ้โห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 
บาร์บี้เส้นมันไม่ใช่กาวนะคะ
<laughs> ไม่ใช่กาวนะคะลิน
ต่อไปหัว
โอ้โหหัวจุ่ม
โอเค
เอาหัวจุ่มมั่ง
โอ้โห
กรึบอ่ะจุ่มแกว่ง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 
ไม่อยากเลย
โอเค
ไหนมาดู
พ่อ
อ่าตอนนี้เขากำลังใส่ผมกันแล้ว
พ่อ หนูจะเช็ดก่อน
ค่ะ เช็ดอะไรคะอืมเช็ดหน้าเช็ดตัวให้น้องนะคะเช็ดตัวให้น้อง หน่อยอ่ะยืนนิ่งๆนะ นี่ขึ้นไป
เสร็จแล้ว
ต้องใส่อะไรต่อใส่รองเท้าไหม
ไป รองเท้า
ใส่รองเท้า
ตอนนี้ก็กำลังประกอบนะครับ
อืม
เจ้าบาร์บี้นะฮะ บาร์บี้เซตนะครับของน้องลินอ๋อ
ตาพี่สวย
ตอนนี้สวยแล้วได้ผมได้ตรงได้รองเท้าแล้วนะครับ
มันไม่ใช่กาว
ไหนลองดูซิลินเราอันนี้กระปุกอันนี้เอาเย็นๆไม่มีน้ำแข็ง อ่าลิน
เขาบอกว่าถ้าน้ำนะฮะ เปลี่ยนอุณหภูมินะ
เราต้องเอาน้ำ
เขาบอกตรงไหนบ้างนะ
ก็จะเปลี่ยนสี
ผมใช่ไหม
มีตรงผม
คุณแม่ผมนี้
ไม่ใช่ผมอย่างเดียว
ขา
ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อะไรช่วยถูกไหม นี่
ไม่รู้นะฮะกลายเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่รู้อุ้ย
ถูข้างหน้าค่ะถูข้างหน้าตรงนี้เห็นอะไรแวบๆไหม มันมามาแวบๆนะคะ
อุ้ย
คุณแม่
นี่
อยากเอาน้ำแข็งอ่ะ
โอ้น้ำแข็งไม่มีอะค่ะคุณลูก
น้ำแข็งมันมี
นี่อันนี้เย็นๆ
อ่านี่นะครับสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
น้ำแข็งมันมี
ใช่ค่ะ
ไหนครบยัง ไหนเพื่อนๆดูซิเพื่อนๆดูบาร์บี้เซตของลินซิว้าว
ครบแล้ ว
ชอบไหมลินชอบไหม
สวัสดีชินิน
<laughs> ชุดชินิน
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีชีสวัสดีชินาบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบายเหรอ
<laughs> ผมสีอะไรจ้าเนี่ย
สีชมพูค่ะ
จ้า
น้องลินชอบไหมน้องลินชอบปะ
สีชมพูครับ
น้องลินชอบปะ
จับครับ
ชอบครับอ่ามาบอกเพื่อนๆหน่อย บอกเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดีๆสิ
แล้วแต่ลืมกดคัดคัดไว้ครับ
อืมอย่าลืมกดกระตับใครครับกับกดอะไรอีก
แล้วแต่ลืมกดกุ้งกิ้งครับ
เดี๋ยวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วแต่ลืมกดคัดไฟครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลิน
บ๊ายบาย